เอาใจสายบุญค่ะด้วยการพาไปสืบสานงานประเพณีบุญส่างลองนะคะซึ่งนับว่าเป็นงานบุญอัตลักษณ์แห่งเมืองแม่ฮ่องสอนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยงานไม่ได้จัดที่ภาคเหนือนะคะแต่ว่ามาจัดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีพร้อมกับความเชื่อที่ว่าถ้าใครได้พาลูกหลานนี่นะคะมาร่วมพิธีบรรพชาที่นี่ก็จะได้รับอานิสงส์บุญอย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ พามาชมประเพณีที่หาชมได้ยากนะคะกับประเพณีปอยส่างลองนะคะหรือว่าบวชลูกแก้วเป็นพิธีบรรพชาสามเณรล้านนาชาวไทยใหญ่ครั้งที่1นะคะ จัดขึ้นโดยวัดปราสาทตำบลบางกร่างอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยพระครูปลัดบุญใส รัตนปุตโตเป็นเจ้าอาวาสวัดแคในนะเป็นพระอุปัชฌาย์ในการทำพิธีบรรพชาสามเณร ในครั้งนี้นะคะมีสามเณรเข้าร่วมพิธีบวชลูกแก้ว 26 รูปด้วยกันค่ะเป็นชาวไทยเชื้อสายไทยใหญ่นะคะที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรีรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงค่ะบรรยากาศก็นี่แหละค่ะคึกครื้นอย่างที่เห็นเลยนะคะซึ่งผู้ที่เป็นพ่อแม่ตลอดจนญาติมิตรของส่างลองนะคะนั่นก็คือผู้ที่จะบวชเป็นเณรเนี่ยก็จะต้องเตรียมเข้าของประกอบพิธีและมาร่วมจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ โดยผู้ที่จะบวชนะคะ จะต้องขี่ช้างม้าหรือนั่งบนบ่าโดยไม่ให้เท้าเนี่ยแตะพื้นและมีการแต่งประดับประดาเสมือนเป็นกษัตริย์ด้วยค่ะ และจะมีพิธีโกนผมเด็กนะคะที่จะเข้ารับเป็นส่างลอง มีพิธีอาบน้ำเงินน้ำทองรวมทั้งแต่งกายให้ส่างลองด้วยชุดเจ้าชายด้วย สำหรับประเพณีปอยส่างลองนะคะหรืองานบวชลูกแก้วเนี่ยนับว่าเป็นงานประเพณีของชาวไตหรือไทยใหญ่นะ คำว่าปอยแปลว่างานค่ะซึ่งหมายถึงงานเทศกาลงานมงคลต่างๆค่ะ ส่วนคำว่าส่างแปลว่าพระหรือเณรนั่นเองนะคะ และคำว่าลองนั้นเนี่ยมาจากคำว่าอลองแปลว่ากษัตริย์ค่ะ เมื่อนำมารวมกันจึงหมายถึงงานบวชเณรของเด็กที่แต่งตัวอย่างกษัตริย์ถือเป็นงานบุญใหญ่นะคะมีความเชื่อว่าถ้าใครให้ลูกตัวเองบวชเป็นสามเณรเนี่ยจะได้อานิสงส์8กัน หากบวชลูกคนอื่นเป็นสามเณรจะได้อานิสงส์4กันค่ะ และหากได้อุปสมบทลูกของตนเป็นพระภิกษุสงฆ์จะได้อานิสงส์12กันนะคะและได้อุปสมบทลูกคนอื่นนั้นก็จะได้อานิสงส์8กันนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นไปตามความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นงานบุญอัตลักษณ์นะแห่งเมืองแม่ฮ่องสอนเลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาจัดอยู่ที่วัดปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะนั่นก็คือประเพณีปอยส่างลองนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ